กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ของสูตรค้างคาวนะคะ ก็ของเราเป็นฮิวมัสนะคะ เราใช้ชื่อว่าฮิวมัสพิทักษ์โลกนะคะ 13 กว่าล้านปีลีโอนาไดนะใช้ปรับค่า pH ในดินในน้ำนะคะ แล้วก็ ให้ค่าที่เหมาะสมกับพืช มีจุลธาตุครบทุกตัวนะคะ แล้วก็เทียบกับ NPK คือเรามีครบหมดนะคะ พืชเจริญเติบโตได้ดี เร่งราก เร่งยอด เร่งต้นนะ เร่งใบ เพิ่มผลผลิต แล้วก็เพิ่มน้ำหนัก แล้วก็ลดต้นทุนในการจัดการนะนี่คอนเซปต์ของภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ตอนนี้ก็คือ เราอยู่ในฐานการผลิตที่ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งเราก็มีลูกค้าที่ถ้าเป็นหน่วยแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระสอบน้ำหนัก 25 กิโล คือเหมาะที่จะยกได้ง่าย ๆนะคะ ในขณะที่เราปรับโครงสร้างดินปรับปรุงดินด้วยเนี่ย เราก็อัดธาตุอาหารเข้าไปด้วยนะคะธาตุอาหารจะสูงนะคะ นี่เป็นลูกค้าที่เป็นสวนใหญ่นะคะ เราลดการจัดการในสวนคือเราใส่เป็นถุงบิ๊กแบ็คเข้าไปเลยนะคะ ก็ จะมีอยู่2ตัวนะคะ ของตัวตีคุกและ ตัวที่เป็นตัวตีคุกก็จะเป็นกระสอบค้างคาวแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เพราะว่าของเราเนี่ยปรับค่า pH ได้ทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนนะคะ หลายๆคนก็จะรู้จักตัวมิสเตอร์ฮิวมัสของเราภายใต้ตัวการ์ตูนนี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราทำตัวนี้อยู่แล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ค่าที่น้ำอ้อยวิ่งได้ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบ7นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเนื้อประมาณนี้นะคะ เนื้อนี่ก็คือเป็นเนื้อที่เรา mix ส่วนผสมนะคะ เหมาะที่จะใส่ลงไปในพืชแล้วคือพืชเนี่ยอยู่ในดินนะคะ ดินที่มีค่าเป็นกรดสูง อย่างเช่น พอเราวัดดินแล้วปุ๊บได้ 4.5 เราใส่ของเราไปเนี่ย ค่าดินต้องปรับขึ้นทันทีนะคะของเราจะปรับได้ทันทีเลย อันนี้เราดูนะคะ ถ้าเนื้อตีคุกนี่จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสวนเหมือนกันนะ ถ้าตีคุกนี่เราจะอัดธาตุอาหารจะเป็นผงไม่ขึ้นเม็ดนะคะ ค่าที่เราวิ่งอยู่ก็ประมาณนี้6เกือบ7นะคะ อันนี้คือไม่ปั้นเม็ดไม่ขึ้นเม็ดนะคะ ก็จะเป็นผง อันนี้คือปั้นเม็ดก็จะเป็นปั้นเม็ดลักษณะคือเปอร์เซ็นต์การละลายสูงนะคะ ปั้นเม็ดของเราก็จะอยู่ที่6กว่า7เหมือนกันนะคะ เพราะเราจะไปดึงค่า pH ได้ทันที อันนี้ก็จะเป็นถุง big bag นะคะ เป็นลักษณะของถุง big bag ที่เรา ใส่ไปนะคะ นี่เราวัดค่านะคะ ดูค่า ค่าก็อยู่ที่ประมาณ6กว่านะคะ ประมาณ6กว่า นี่เดี๋ยวจะใส่อีกนะคะ เพราะนั้นลักษณะที่เราทำก็คือเราก็จะมีฮิวมัส มียิปซัม โดโลไมต์นะคะ ซิลไลท์ฟอสเฟตขี้ค้างคาว แล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆอีกนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือการที่เราลดต้นทุนในการจัดการสวนนั่นเองนะ เพราะว่าภายใต้แบรนด์เราเนี่ยเราจะคำนึงถึงในเรื่องของการจัดการสวนเป็นหลักนะคะ ถ้าถึงเวลาเราจัดการสวนนะคะ ได้ต้นทุนที่ต่ำนั่นหมายความว่า เราลดการจัดการในการที่จะต้องสิ้นเปลืองไปกับหลายๆอย่าง เพราะของเรานี่คือ เราใช้ของเรานี่ตัวเดียวนี่จบเลยนะคะ เพราะเราจะมีทั้งโดโลไมต์ในการปรับค่า pH อยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ลักษณะของการที่เรา ทำแล้วเนี่ย เราใช้ รถยกถุงบิ๊กแบ็กขึ้นรถ10ล้อเลยเนี่ย มันก็ ไม่ต้องมาใช้ลักษณะของคนที่จะต้องเรียง เป็นกระสอบแบบนี้เข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในลักษณะของการที่เป็นสวนใหญ่เนี่ย เขาก็จะปล่อยเลยค่ะ ปล่อยก้นออก แล้วถึงเวลาปุ๊บก็ใส่ไปในรถเลยนะคะ ก็จะใช้รถทอยเอาเนาะ ใช้รถไถนะคะ วิ่งตามไปตาม อันนี้จะเป็นของ สวนปาล์มใหญ่นะคะ พื้นที่ทั้งหมด 400 ไร่ เรารับผิดชอบอยู่ตรงแถวกบินบุรีนะคะ แถวสระบุรี แถวกบินบุรี ปราจีนบุรีนะคะ ก็จะมีลูกค้าที่เป็นสวนใหญ่ๆเนี่ย ก็คือเอาไปลงเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถุงบิ๊กแบ็กไปลงเลย พอลงปุ๊บก็เขาก็ใช้รถทอยนะคะ ใส่แล้วใช้คนงานตักใส่ หรือไม่งั้นบางคนเนี่ย ถ้าพื้นที่ที่เหมาะสมนี่คือปล่อยแล้วปุ๊บแล้วใช้รถดันดันเข้าเลยค่ะ นะ ก็วันนี้ภายใต้แบรนด์เรานะคะ เราจะ ยืนอยู่บนคอนเซ็ปต์ของการที่ เอา ทั้งปรับค่า pH ในดินเพื่อให้พืชเนี่ยดูดเอาธาตุอาหารเนี่ยไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือการที่เรา รวบทุกอย่างเข้ามาในนี้เลย ทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม เพราะฉะนั้นไอตัวที่เป็นค้างคาวนี่จะเป็นผงนะคะ ใครสนใจก็ 082 นะคะ 564 4999 แล้วมันก็จะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะ เพราะว่าของเรานี่เป็นทางเลือกนะ เป็นทางเลือกของดิน เพราะว่าการที่เราทำดินให้ดีแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะง่ายหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการที่ใส่ลงดิน ต้นทุนที่ต่ำที่สุดก็คือการใส่ลงดิน ถ้าเป็นทางที่เป็นพ่นทางใบเนี่ย ลักษณะที่เราทำพ่นทางใบนี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ แต่ว่าถ้าบางทีลูกค้าแบบเจอแบบว่าหนักมาแล้วเนี่ย มันก็จะให้ แก้ทั้งสองทางนะคะ ที่เป็นเม็ดเนี่ยเหมาะที่จะลงดิน เพราะตัวนี้มันจะเป็น ลักษณะเราจะหนักเรื่องจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ต้องสูง เพราะนั้นเราเน้นเรื่องการลงดินก่อน พอปรับดินดีแล้วปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันดีหมดเลย อันนี้ก็ใส่ได้ทั้งสองอย่างค่ะ แล้วแต่บางคนที่น้ำน้อยเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยมันง่ายมันเร็วนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำน้อยด้วยอันเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะบางทีมันก็จะมีบ้างนะคะเป็นเม็ดเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยบางทีอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นยิปซัมนะคะยิปซัมแล้วมันจะเรียกน้ำเรียกนมอัดเม็ดบางทีมันก็จะไปบ้างอะค่ะบางทีช่วงที่ฝนตกเนี้ยมันก็จะ เจอน้ำฝนหรือว่าเจอแบบอันนี้ก็จะเจอน้ำซอฟส่วนใหญ่นะคะเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรนะคะแค่โดนน้ำก็แตกตัวแล้วเพราะว่าบางทีคือเขาจะเจอน้ำซอฟค่ะน้ำซอฟเราที่สเปรย์ไปเนี่ยบางทีถ้ามันจับไปปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีอย่างนี้บ้างนะคะแต่ว่าเนี้ยพอลงดินแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็อย่างนี้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีหลงๆอย่างนี้ไปบ้างแต่ว่าพอเวลาโดนน้ำปุ๊บเขาก็จะแตกตัวเลยนะคะเนี่ย นี่จะเป็นยิปซัมนะคะหรือเกลือจืดที่เขาเรียกกันนะคะเกลือจืดหรือยิปซัมเราใส่ไปแล้วนะคะ 25% อยู่ในนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่ต้องไปซื้อละเพราะว่าโดโลไมต์ก็อยู่ในนี้แล้วนะคะนี่ บางทีมันก็จะมีบ้างนะคะเพราะเราอยู่กับวัตถุดิบธรรมชาติและอย่างหนึ่งความชื้นนะคะเป็นผลตอนนี้ก็ฤดูฝนด้วยฝนก็ตกหนักด้วยนะคะบางทีก็คือมันกระเด็นมานะคะหรือว่าเข้าโรงงานเรามามันก็จะเป็นเม็ดบ้างนะคะวันนี้ก็ ถ้าใครสนใจนะคะก็ 082-564-4999 นะว่ายินดีให้คำปรึกษาเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศนะคะว่าเราจะทำยังไงในการที่จะ ปรับดินให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะลงปลูกเนาะพอดินดีแล้วเนี่ยเราจัดการทุกอย่างง่ายหมดเลยนะ วันนี้ก็น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปแล้วก็มีการแบ่งปันนะคะในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของ ดินแต่ละ ภูมิภาคนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเหนือใต้ออกตกนะคะทุกจังหวัดน้ำอ้อยการันตีทุกกระสอบที่ออกไปนะเพราะนั้นทุกกระสอบที่ออกไปเนี่ยเราการันตีอยู่แล้วนะคะว่าได้ผลถ้าเกิดไม่ได้ผลเนี่ยภายใน3วัน7วัน15วันเรายินดีคืนเงินเลยนะคะ ลักษณะคือเราใส่ธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมเข้าไปหมดนะคะเพราะนั้นลักษณะของการที่เราทำก็คือการที่ ไปปรับโครงสร้างดินในขณะที่มีพืชอยู่นะคะพืชต้องอยู่บนดินแล้วเราจะต้องทำให้พืชไม่มีผลกระทบนะคะบางทีคือปลูกอย่างเช่นเราจะ ของเราจะเก่งเรื่องทุเรียนอยู่แล้วเราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะคะในเรื่อง การปรับโครงสร้างดินหรือการปรับค่า pH ได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะปรับค่า pH ได้ทันทีนี่ก็คือธาตุอาหารทุกอย่างต้องไม่กดทับกันนะคะความเป็นกรดเป็นด่างจะต้องเป็นกลางนะคะพอใส่ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราวัดค่าถ้า 4.5 ปุ๊บเราใส่ของเรา นั่งลงวัดเลยนะคะแล้วจะทำใน EP ต่อไปนะคะในลักษณะของการที่ดูว่าสำหรับพืชที่นั่งแท่นหมายความว่าไม่แตกยอดเลยรากไม่เดินเลยพืชไม่เจริญเติบโตเลยเนี่ยเขาเรียกว่าการนั่งแท่นละเพราะนั้นลักษณะว่าอาจจะเกิดจากค่า pH ไม่ได้นะคะแล้วก็ธาตุอาหารในดินก็ไม่มีนะคะเพราะนั้นหรือธาตุอาหารในดินเนี่ยไม่เพียงพอหรือสิ่งที่ความเป็นกรดเป็นด่างหรือธาตุอาหารอย่างเช่นบางคนเนี่ยใส่โดโลไมต์มากเกินไปใส่ปุ๋ยคอกมากเกินไปดินเป็นกรด หรือดินเป็นด่างมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือการที่ มีดินแล้วมีพืชอยู่นะคะทีนี้จะต้องไม่มีผลกระทบกับพืชนะคะแล้วก็3วันเนี่ยพืชต้องแตกยอดเลยทั่วประเทศถ้าออกไปเนี่ยเรารับประกันทั่วประเทศนะคะที่ออกไปเพราะนั้นวันนี้น้ำอ้อยก็จะ กราบลาไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆต้องทำงานแล้วนะคะเราก็เนี่ยค่ะเครื่องจักรของเรานะคะก็จะเป็นในส่วนของยิปซัมช่วงนี้นี่โหแบบโรงงานอย่างเละนะคะเพราะฝนเข้าวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะเสียงดังเหลือเกิน 082-564-4999 นะคะน้ำอ้อยจะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างนะคะเป็น ID Line ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็แอด ID Line แล้วก็ทักมานะคะเรายินดีที่จะให้คำปรึกษากับเกษตรกรทั่วประเทศเลยแล้วก็เรายินดีที่จะทำให้นะคะไม่ว่าเป็นกระสอบแบบไหนลักษณะว่ากระสอบที่เราทำนี่ก็คือเป็นกระสอบของแบรนด์เรานะคะมิสเตอร์ฮิวมัสค้างคาวแล้วก็มิสเตอร์ฮิวมัสที่เป็นการ์ตูนนะคะ เป็นตัวปั้นเม็ดนะ แล้วก็ เป็นถุง big bag นะคะถ้าให้ดีเนี่ยโทรมาให้เจอน้ำอ้อยนะคะ แล้วเราก็จะมีในขายใน Lazada วางใน Lazada แล้วก็จะเป็นเพจนะคะเพจของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเองเพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครไปอย่าไปกดซื้อเรื่อยเปื่อยนะคะบางทีคือเราเจอบ้างค่ะถ้าเกิดแบบลักษณะว่าเราทำแล้วเนี่ยมันดีมันดังก็เป็นธรรมดาค่ะมันก็จะมีลอกเลียนแบบกันบ้างเนาะแต่ว่าเอาให้เจอน้ำอ้อยแล้วกันนะคะ 082-564-4999 วันนี้ม้อยจะกราบลาไปเพียงนี้ เท่านี้นะคะก็ยินดีรับใช้เกษตรกรทั่วประเทศนะคะในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตวันนี้สวัสดีค่ะ